เที่ยวเมืองหลวงแห่งแรก
โอ้ย
เอามื้อนี้มา
นี่เป็นร้อยเลย
ท่องเที่ยว
800 ไร่อ่ะ
กรุง
ถ้าเข้ามาไม่รู้เลยคือวนอยู่นี่ไม่มีทางออกเลยเนี่ย
สุโขทัย เมืองโบราณ จากบรรพบุรุษเฮาสร้างบ้านแปลงเมืองนี่เอา
รองเท้าไอ้
สร้างบ้านแปลงเมือง
นี่ก็ จะนั่งรถกอล์ฟไปชั่วโมงนึงขาเที่ยวนะ
สู่
ครับ
ชั่วโมงละ300ขาเที่ยวรถกอล์ฟขา
ก่อนคุณจตุพร
โอ้ต้นจามจุรีนี่ไม่
คุณจตุพร
หลายกี่ปีแล้วเนี่ย
สิริพัฒน์ลงนามเอามื้อนี้เฮาได้แล้วล่ะผู้ละ 30 ล้านผู้ซอยโอด
นี่ วัดหลวง วัดนี้เป็นวัดหลวงเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินทำบุญตักบาตรที่วัดนี้
โอ้ ตะกี้องค์ดำเราอยู่นี่ เจ้าสุโขทัย
สุโขทัยเรามาสร้างปางบ้านแปลงเมืองเนี่ย
เออแล้ว
วัดมหาธาตุ
วัดมหาธาตุ
เก็บอัฐิพ่อคุณ เก็บอัฐิพ่อคุณศรีธนาทิตย์ ก็ไอ้พระมหากษัตริย์องค์ที่หนึ่งอยู่ที่นี่
อืม
เนี่ย
โอ้รายการที่หนึ่งอยู่นี่
เนี่ย
เนี่ยเขาจะจัดงานโรงเรียนนี้ทั้งหมด
โอ้ คนอ่ะ โอ้บุญวาสนาสาธุสาธุตัวได้มาทั่ว
เนี่ยรถไฟจัดแสงสีไล่กันตามจุดนี้
ไฟไพ่
นั่งรถ
ยอขาไฟไพ่ขาพาขา
สามล้อป่าเราผ้า ถ้าเฮาย่างมากก็มาบ่ฮอดเด้มันไกล คนอ่ะมาท่องเที่ยวผู้ใดเห็นภาพนี่ก็ลำลำรวยๆสุผู้สุคน
นี่ ศาลหลักเมืองใจกลางเมืองสุโขทัย
โอ
ศาลแห่งแรกครับ
้
ศาลแห่งแรกเอาสาธุสาธุ 30 ล้านเด้
ศาลแห่งแรกของประเทศไทยเลยนะ แห่งแรก700
อ
กว่าปี
สาธุสาธุ
ศาลหลักเมืองศาลแห่งแรกเลย
คนศาลหลักเมือง
ศาลแห่งแรกของประเทศไทย
โอ้
พวก
โอ้สมัยตะกี้เขาเจ้าเฮ็ดกำแพงอย่างดี
โอ้ พวกน่ะ รูปในหลวง
มีหอดท่อน้ำนี่
รัชกาลที่เก้า
เอ้ยมื้ออื่นคนก็สิหลายจังเลย
หลายแล้ว
วันนี้แค่เริ่มงานเลยไปป่า เลยหรือยังไม่ถึง
นั่น นั่นเห็นบ่ไปอ่านบ่นั่น
วันนี้
งานนี่เอาอย่างพรุ่งนี้ เขาจะจัดไอ้ ดัดไล่ตานู่นหน้ามนุษย์สาวรีพ่อขุนรามคำแหงนู่น
เขียน เขียนภาษา
นี่อ๋อ
อ่า
รามคำแหงแต่เก่า
เวที
ลบกันบนหลังช้างเอาช้างมาห้าหกเชือกช้างมาจากอยุธยานะมาลบ
อืม อืม
กัน
โอ้ชาติ
ทำแบบงานแบบพ่อขุนรามคำแหงออกรบ
ว่าน่ะโอ้
จำลอง
จำลองจำลอง
งานจำลอง
จำลองออกรบเมืองคอนเมืองเชียงรายเชียงใหม่ ก็มาแสดงอยู่
เอ้อคือดีแต่ว่าพาหมู่พามาเที่ยวเนาะ
สุดยอด สุดยอดเลยเพราะว่าป่าเรามานำผ้าเที่ยวพอดีเลยเอา
เนี่ยวัดนี้วัดหลวงเนี่ยวัด
ดีด้วย วัดหลวง
นี้เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินทำบุญตักบาตรที่วัดนี้
อันนี้วัด เก่า ถ้าสมัยเพิ่นเลยแม่นบ่
สมัยสุโขทัยพ่อคุณรามคำแหง้
โอ
ท่านเป็นพระมหากษัตริย์พ่อขุนศรีธนาทิต พญาลิไทย ปกครองเมือง
อืม
ใครก็มาดูว่าลูกฝรั่งบางค่ามากันเพียบ
เออ
มาดู
เขามาเบิ่งแล้วฝรั่งเพิ่นก็มาเบิ่งเด้
ฝรั่งหลายอยู่
คนไทยเราก็มาเบิ่งเมือง ตัวที่
เจ้าของอยู่เมืองไทยแท้ๆแล้วมาเบิ่งอยู่ดิ
ตัวที่มาเป็นประเทศไทยได้เด้ ตัวที่มาเป็นประเทศไทยผู้ใดเห็นภาพนี่ก็สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยรวยอ๋อ
เนี่ย
พวกน่ะเพิ่นก็มาถ่ายรูปเพื่อนเฮาก็ได้มาทั่วขมิ้น
พระอาทิตย์เนี่ยตกดินจุดเนี้ยเนี่ยสวยงามเนี่ย
อ่ะ
อืม
พระอาทิตย์เนี่ยตกดินผ่านทิวเขา
สาธุสาธุ
ขอถ่ายรูปได้ไหมป่ะ
ได้เลย
อืม ว่าโอ้ย
ตรงนี้เป็นวังพ่อขุนรามคำแหง
ว่า
อืม
สวยๆงามๆเอา
โอ้วังเราอยู่นี่
วังพ่อขุนรามคำแหง ว่า
กลางเมืองนี่เขาจะพาไปเที่ยวจุดนี้
สุโขทัย
ไป พื้นที่ในวัดมหาธาตุนี่มีความกว้าง50 ไร่
เอา
อืม
50 ไร่บัดนี้ โอ้
บริเวณนี้50 ไร่
ในวัดมหาธาตุอย่างเดียวแต่ใน้บริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ยมันมีต้อง1,800
โอ
ไร่อ่ะ
โอ้ 1,800 ไร่
มี
รวมหมดที่เราจัดงานเป็นที่สาธารณะ
รวมหมด รวมทั้งหมดอ่ะ
1,800 ไร่
มีคูเมืองล้อมรอบสี่เหลี่ยม
ตียังไงก็ไม่แตกหรอก
อ๋อ เฮ็ดอย่างแข็งแรงเลย
พอเพิ่นเฮ็ดน้ำอ้อมไปตัวที่ตีแตกเนาะ
แม่น
โอ้หน้ามาก
ตัวที่โบน้ำมากก็สิตายน้ำ
มาถ่ายหนังกันบ่อยอ่ะคุณเดชไปดูหนังคุณเดชไหม
อืม
เล่าประวัติของกรุงสุโขทัย
พอเพิ่น
คน
ฝรั่งพวกอะไรก็เดินก็ไปเที่ยวด้านในนี่
เก่งเนี่ยคน ฮะ พอเมืองคนโบราณเพิ่นก็เก่งอยู่แล้วเนาะ
ใน
วางแผนไปแล้ว
เพิ่นวางแผนไว้แล้วเพิ่นเก่งนี่
ว่ามันเขามามัน ว่ายน้ำมา
ลอยน้ำมาลอยมาบ่ได้ก็เสียงได้ยินเสียงน้ำก็ตายแล้ว <laughs> มันหนาว
โอ้ดีแล้วเรื่องรถถูกคันแล้ว
เรียกรถถึงกันแล้ว
รู้ รู้เรื่อง
อืม
พระรูปสุโขทัย นั่งหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสไฟฟ้าหน้าใสเจริญรุ่งเรืองมากยุคพ่อขุนรามคำแหง ในน้ำมีปลาในนามีข้าว
อืม แถวนี้เฮ็ดหน้าปังเนาะ
ใครใคร
เขาเต็มเลย
โอ้เข่าหลายเด้
ค้า ใครใครค้า
บัดนี้เพิ่น คือเฮ็ดเจดีย์หลายแท้
ใครใครค้าค้าใครใครขายขายค้าบ้านค้าช่องค้าขายได้ทุกอย่าง
เพราะว่าเดินทางแล้ว
จูงวัวไปค้าค้าไปขายทั่ววัว
โอ้แสดงว่า
ดีๆเป็น10องค์
คนโบราณเก่งเนาะ
ผมเรียนอยู่ประวัติศาสตร์ตั้งแต่ประถมเลยเนี่ย
พ่อคุณชื่อศรีธราทิต
วิชาสังคม
ประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์เนาะ
ศรีธราทิตแม่ ชื่อ
โอ้สาธุสาธุโอ้ประวัติศาสตร์เมืองโบราณผู้ใดเห็นภาพนี้ก็ลำนำรวยๆสุขทุกคนเด้อมางานแต่งหลาน นาย ทหาร บูมกับแฟนเป็นทหารเพิ่นก็เลยพามาจิตเขาก็เลยมาเที่ยวเมืองโบราณ สมัยตัวที่รบกับพม่าขาสุกขาหยังตัวที่เป็นไทยได้พุ่นนะเอามาเห็น มากลางคืนเนี่ยเอาพุ่นนะโอ้ย เอาบุญเป็นบุญวาสนาลำลำรวยๆครับโอมปีใหม่ปี2569พุ่น สาธุสาธุ
โลกการกินแล้ว
ใหญ่ก็ตามชั้นวันนะเล็กก็ตามชั้นวันนะ
ของโตนี่มานี่มานานแล้วของเฮานี่ยังเป็น โลกการกินอยู่เนาะ
แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดคือตุ่มสีเลยจ้ะ มีข้องหลอก
มันหลาย หลายของผมสีเราไม่ได้มาก่อนเนาะ
เมืองโบราณ
วัดนู้นมีจะขึ้นไปเห็นได้ วัดของวัดเขมรนะ ของเขมรศิลปะเดียวกับ ที่อีสานน่ะพนมรุ้งที่ไม้
เขาพนมรุ้งไอ้นั่นใช่ไหมป่า
ลพบุรีปราสาทเมืองสิงห์
โอ้ถึงว่าที่1,800ไร่นอนบ่มันหน่อยเลยนี่ เออ
ว่าเขาเจ้าเฮ็ดน้ำอ้อมเลย
จังได๋สิมาลบชนะเนาะมันก็หลายบัดนี้เนาะพันกว่าไร่เนาะ
เฮ็ดน้ำ
โพสามต้นนี่มันอยู่ไอ้ ระยอง
เออเฮาไปเด้
โพสามต้น
อันที่เฮาไปศึกษาดูงานนั่นเด้
ที่เฮ็ดปืนใหญ่เฮ็ดผสมดินปืน พญาพิชัยดาบหัก เออ อยู่ที่
ผาเมืองอยู่ที่
วัดถ้ำกองดิน จังหวัด ชลบุรี
งานที่เฮาไป ไปวัดอันต้นโพสามต้น
ประวัติศาสตร์
เออ ไปตอนนั้นก็อบจเด้เนาะศึกษาดูงาน โอ้
ว่างเราใหญ่อยู่
บ่มันธรรมดาเด้เนาะ
ว่า
ถึง
ย่างมือหนึงพุ่น
ถึงว่าหมองนี่ก็สิสู้พม่าบ่ได้มันใกล้ติฮะ พม่าเพิ่นมาเร็ว
พม่าบ่เคยมาสู่จักเทื่อเลย
เด้ โอ้บ่โดนพม่าติ โอกาสเวลา
เออเราบ่ฟังไป700 ปีแล้ว
ที่ล้างไปเพื่อต้องการจะไปสร้างองค์ใหม่ที่อยุธยา
โอ้
ที่ล้างไป
อืม
เพราะมัน ไฟก็เผาผลาญตามกาลเวลา คนเหมือนบ้านที่ไม่มีคนอยู่อะ
ครับ
ก็ทิ้งร้าง ไฟก็เผาผลาญ อะไรตามกาลเวลา
มันก็เลยผุพังไปกาลเวลามัน
มันใหญ่กว่านั่น ใหญ่กว่าปราสาทพิมาย ปราสาทพิมายหน่อยเนาะ
อันปราสาทพิมายบ่แม่นเมืองมันบ่
บ่
อันนี้มันเมืองเก่าเนาะ
เออ
อันนี้เมืองเก่ามันก็เมืองโบราณ
อันนั้นก็คือมีเจดีย์หนึ่ง
แสดงว่าไอ้ทหารเราก็จัดงานใส่กับงานท่องเที่ยวพอดีตั๊ว หลานชายเรากาเวลาไว้ว่า เอาใส่ช่วงงานแต่ง เอาใส่ช่วงนี้เด้อ มันจั่งสิพี่น้องได้มาเบิ่งพะนะว่า พุ้นน่ะ ผู้บ่ได้ขี่สามล้อ เอาเบิ่งภาพอันนี้เอา
บ่น้อยเด้
สาธุ
สมัยโบราณ สาธุ แต่สิเฮ็ดได้ส่ำนี้มันก็เก่ง
สร้างบ้านแปลงเมืองเนาะ แต่ก่ออิฐขึ้นก็พอแฮงแล้วตัวนั้น
พระพุทธรูปสุโขทัยนั่งหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส นี่อู่ทองนะ ศิลปะอู่ทอง อยุธยาเนี่ยองค์เนี้ย แล้วองค์ยืนน่ะ องค์ยืนสุโขทัย
โอ้
สองข้างเลยสุโขทัย
อ๋อ
หน้าตาไม่ค่อยสดชื่นแจ่มใส อยู่ในยุคสงคราม สุโขทัยก็ยืนหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส
โอ้
ฟ้าหน้าใส
เพราะช่วงนั้นไม่มีสงครามใช่ไหม
สุโขทัยไม่มีสงครามก็
ต้นมะขามใหญ่
มีแต่การค้าขาย
แม่น
ค้าม้าค้าช้างค้าขายกันได้ทุกอย่าง จูงวัวไปค้า ขี่ม้าไปขายทั่วหัวเมืองต่างๆ สมัยกรุงสุโขทัย หัวเมืองเชียงใหม่ หัวเมืองเชียงราย หัวเมืองชอด หัวเมืองอะไรหลากหลาย
โอ้ ป๋าละมาทันพอดีติ ผู้ใดเอิ้นคือทันพอดี แต่ข้อยไปเซเว่นมาอยู่ ได้พอดีเลย เฮาได้ขี่รถอ้อมเมืองสัญญางนี่ ไปตู้ย่างอยู่สองมื้อเลยบุ
ว้าย
ไกลปะนี่
3 ทุ่มก็บ่ฮอด เราออกนี้ได้มั้งมา
ไม่ได้
ไม่ได้ เขาไม่ให้เข้า
ทางเดิม
เมื่อก่อนผมก็ทำงานอยู่อุทยาน
โคตรผมก็ไปถ่ายอยู่แล้ว
เออ
อุทยานแห่งชาติประวัติศาสตร์สุโขทัย
บ่น่ะ
พ.ศ. 743
700 กว่าปี มัน 700 กว่าปี เอา
อ่ะ ผมขอถ่ายตรงนี้ ใส่กับไฟที่เหลืองอร่ามได้ไหม
ไป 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 ลงไปเลย ลงไปหมดทุกคนไป ถ่ายรูป ไป ไป
มีอะไรดีครับ
โอ้ เอา สวัสดีครับผม เอา สิถ่ายรูปให้ก่อนมานี่ เดี๋ยวเด้อป๋าเด้อ โอ้ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ เอา ถ่าย ถ่าย สาธุ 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 เอา สวัสดีครับผม